สวัสดีครับครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้รายการพ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้นำพระ สมเด็จวัดระฆัง ยุคต้น บล็อกพิมพ์ของ ช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นะครับ เรียกว่า เป็นองค์ที่ ดังในตำนาน เพื่อนๆคงเห็นองค์เจ้าคุณเที่ยง ผ่านตามาบ้างแล้วนะครับ พ่อใหญ่มหาก็ ขออาราธนาสมเด็จองค์นี้นะครับที่คล้ายคลึง รูปแบบ เดียวกันกับฉายาองค์เจ้าคุณเที่ยงนะครับ แต่มิบังอาจที่จะเทียบ ชั้นขององค์เจ้าคุณเที่ยงนะครับเพื่อนๆ เพียงแค่อยากจะนำมา นำมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์เหมือนกันกับองค์ของเจ้าคุณเที่ยงนะครับ เพื่อนๆดูลักษณะ ซุ้มระฆังนะครับเนี่ย เป็นลักษณะหวายผาซีกนะครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นลักษณะหวายผาซีกนะครับ ตรงที่พ่อใหญ่มหาเอาไม้ชี้ตรงนี้คือ เรียกว่า เม็ดพระธาตุนะครับใหญ่มากนะครับเป็นหินอ่อนนะครับ เม็ดหนึ่งอยู่ที่ซุ้มระฆังเลยนะครับ แล้วเราก็เห็นลักษณะซุ้มระฆังเนี่ยเป็น ลักษณะหวายผาซีกเลยนะครับ เกตเนี้ยเกตเนี้ยเพื่อนๆสังเกตดูนะครับโคนเกตจะอวบปลายจะแหลมเห็นไหมครับ คล้ายกับรูปกลวยทรงกลวยนะครับ พระพักเนี่ยเป็นผลมะตูมใบหน้าแหลมนะครับในคางแหลมเลยนะครับ ถ้าดูด้านข้างอย่างเงี้ยเป็นผลมะตูมนะครับ เกตเนี้ยจดที่ซุ้มระฆัง อ่อนพริ้ว ยุบเข้าไปหาพื้นพระสะบัดขึ้นมาที่ซุ้มระฆังนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย สวยงามนะครับ แล้วเขาก็ มีลักษณะการแตกรากผักชีเพื่อนๆดูนะครับนี่ นี่คือการแตกรากผักชี ส่วนวรรณะท่านนี่จะออก ลักษณะเหลืองขมิ้นนะครับ ลักษณะเหลืองขมิ้นนะครับ ซุ้มระฆังนี่อวบใหญ่นะครับเพื่อนๆสวยงามมากนะครับ การอวบใหญ่ของซุ้มระฆังเราก็จะเห็นเป็นลักษณะ มีรอยแตกนะครับแตกผ่ากลางนะครับเนี่ย แตกผ่ากลาง เนื้อด้านในก็เป็นลักษณะ ม้วนนะครับนี่ ม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับเพื่อนๆเนี่ย เราก็จะเห็นนะครับนี่การม้วน การม้วนหดเข้าไปด้านในของเนื้อพระนะครับ เราก็จะเห็นลักษณะไหล่เนี่ยตกทั้งสองข้างนะครับเป็นเอกลักษณ์ สมเด็จวัดระฆังของแท้ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าไหล่ต้องตกนะครับ ไหล่นี่ต้องตกดูพระอุระสิครับเพื่อนๆเราจะเห็นเนื้อนะครับ เนื้อด้านในก็ม้วนนะครับม้วนเข้าไปหาเนื้อเนื้อที่หน้าอกนะครับม้วนเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ลักษณะเนื้อนี่ม้วนเข้าไปด้านในนะครับหน้าอกทั้งสองข้างนะครับนี่ ม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับเพื่อนๆเห็นนะครับเนี่ย เห็นไหมครับลักษณะเนื้อเนี่ยเขาจะม้วนเข้าไปในหน้าอกเลยนะครับนี่แขนเหมือนกันนะครับม้วนเข้าไป ลักษณะเนี้ยหาชมยากนะครับเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยแขนก็จะม้วนเข้าไปด้านใน นะครับ ลักษณะมือขวาทาบมือซ้ายวางไว้บนหน้าตักนะครับเราเห็นพระบาทนะครับ ปลายขาเนี่ยตรงกับข้อศอกแขนนี่นะครับ แล้วก็ เห็นเป็นลักษณะ เส้นผ้าทิพย์ เส้นวาสนาหรือเส้นนิติตนะที่เราเรียกกันนะครับนี่เลือนลางนะครับ ขณะเดียวกันเราเห็นฐานไหมครับฐานสิงห์นะครับเพื่อนๆเนี่ย เป็นไงบ้างครับฐานสิงห์นี่คมฝานนะครับ แล้วก็คมแบบธรรมชาตินะครับ มีการยุบเย้าเว้าแหว่งเห็นไหมครับนี่ สะบัดขึ้นเนี่ยด้านบนสะบัดขึ้นด้านล่างเนี่ยสะบัดลงเห็นไหมครับเป็นคลื่น ลักษณะเป็นโคมฝานนะครับเนี่ย เห็นขาสิงห์ลำไรเห็นไหมครับนี่ ส่วนฐานหมอนรองสิงห์นะครับเราก็จะเห็นเป็นลักษณะเห็นไหมครับนี่ คมชัดแตกเป็นรากผักชียาวเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยที่โบราณท่านว่า แตกรากผักชีเพื่อนๆดูโดยกายภาพนะครับนี่ ผึ่งผายจริงนะครับองค์นี้ ผึ่งผายสวยงามสง่างามนะครับ หาชมยากนะครับเพื่อนๆที่เราเห็นเป็นลักษณะ เหลืองขมิ้นอย่างนี้นะครับเนี่ยดูเนื้อด้านในนี่ม้วนนะครับเพื่อนๆซุ้มระฆังเนื้อม้วนเข้าไปด้านในนะครับเนี่ย เป็นธรรมชาตินะครับม้วนเข้าไปด้านใน ซอกแขน ช่องพระอุระนี่ม้วนเข้าไปด้านในหมดเลยนะครับ อย่างนี้เราเห็น พระสอรำไรนะครับเพื่อนๆดูสิครับนี่ งดงาม แล้วก็ดู การตัดขอบนะครับ เป็นการปาดจาก ด้านหน้าไปด้านหลังนะครับองค์นี้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับเนี่ย เป็นการปาดจากด้านหน้าไปด้านหลัง เพราะว่ามี ริ้วรอยการโยของมวลสารนี่โยไปด้านหน้าหมดเลยนะครับเนี่ย โยไปด้านหน้าหมดเลย ดูบนแล้วก็ดูล่างนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่เห็นไหมครับการโยของ มวลสารนะครับนี่โยไปด้านหน้าเลยนะครับเนี่ย ดูขอบข้างนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆนี่ สวยงามนะครับคือการโยไปของมวลสาร ลักษณะริ้วรอยการโยนะครับคือการปาด ปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ ดูอีกมุมนะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับนี่เห็นชัดเจนเลยนะครับการ การโยไปของริ้วรอยของ ร่องต่างๆนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับทีนี้ ครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่าดูหลังแล้วจ่ายตังค์นะครับเพื่อนๆดูมี มีรอยปูไต่ด้วยนะครับ รอยปูไต่ เราดูลักษณะขอบเป็นไงครับเนี่ย รอยปริแยกนะครับขอบเนี่ยปริแยก ขณะเดียวกันเราเห็นก้อนผงพุทธคุณนะครับเป็นก้อนเลยนะครับ ด้านข้างนี้ก็ก็ไม่เป็นคมสันเท่าไหร่นะครับนี่ลักษณะปริแยกนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูขอบข้างสิครับ ปริแยกไปหมดเลยนะครับเนี่ย คลาสสิกสวยงามเป็นธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆดูนะครับเป็นไงครับนี่ การ การยุบการเกิดการแตกการหักของ เนื้อหามวลสารนี่ไหมครับ คลาสสิกนะครับอย่างเงี้ยกลับมาดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ลักษณะอย่างนี้พ่อใหญ่มหาเชื่อว่าจะต้องมี แร่เหล็กนะครับเพื่อนๆเหล็กไหลไผ่ดำเหล็กน้ำพี เม็ดพระธาตุเม็ดข้าวตอกพระร่วงเหล็กไหลเงินยวง หรือแม้กระทั่งเหล็กไหลจากเมืองบางบทแล้วก็ ที่เราเรียกว่าเหล็กไหลข้าวตอกพระร่วงนะครับแม้กระทั่งเหล็กน้ำพี ที่โบราณอาจารย์ท่านมักจะ นำมาเป็นส่วนผสมในเนื้อหาขององค์พระนี่ พ่อใหญ่มหาก็คิดว่าไม่มากก็น้อยต้องมีนะครับในองค์นี้ เพื่อนๆดูด้านข้างนะครับดู ดูกายภาพเขานะครับ อย่างนี้ต้องต้องให้เวลาร้อย เจ็ดสิบปีโดยประมาณนะครับอย่างเงี้ย ต้องให้เวลาร้อยเจ็ดสิบปีโดยประมาณในการ เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็จัดทำ โดยธรรมชาตินะครับ อย่างเงี้ยเราทำด้วยฝีมือไม่ได้หรอกครับการปริแยกการแตกของเขาอย่างนี้นะครับ จะไปอบไปแช่ไปทอดไปเวฟไปหมักมาแล้วก็เราก็มองออกนะครับเพื่อนๆถูกต้องไหมครับ เราเราก็มองออกลักษณะเหล่านี้มันเป็น มันเป็นธรรมชาตินะครับจะทำไงมาเราเราก็มองออกนะครับ เป็นเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นในองค์พระนะครับ ขออาราธนาท่านลองสัมผัสดูนะครับเมื่อ ว่าท่านมี เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำเรียกว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ ต้องพิสูจน์นะครับ ด้วยความเคารพนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหา ชอบที่จะพิสูจน์นะครับพิสูจน์ด้วย น้ำขมิ้นบ้าง แม่เหล็กแรงสูงบ้างหรือว่าเจาะ หาค่าของมวลสารบ้าง หรือพระแตกหักก็เอามาดูบ้าง เอาขมิ้นลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าพ่อใหญ่มหาจะเชื่อ เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเป็นหนทางแห่งการตรัสรู้นะครับในการหา ด้วยความเคารพนะครับคือเราเราศึกษา ให้ได้บรรลุธรรมนะครับเพื่อนๆทุกสำนักก็ว่าอย่างนั้นทุกสำนักก็ว่าอย่างนี้แต่ตัวเรานะครับตัวเราต้อง ต้องปฏิบัติต้องเฝ้ามองต้องแสวงหานะครับ เหมือน พระบรมครูของพวกเราที่พระองค์ศึกษาธรรมะหลายสำนักนะครับ จนกว่าที่พระองค์จะได้บรรลุธรรมนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาก็ ก็คิดแบบนั้นนะครับด้วยความเคารพนะครับเราลอง อาราธนาท่านสัมผัสดูด้วยแม่เหล็กแรงสูงดูนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ แสดงว่าองค์นี้มีมีแร่ธาตุกายสิทธิ์จริงๆนะครับ หนึ่งไปแล้วนะครับครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองก็โอเคนะครับ ครั้งที่สามนะครับ ลองดูครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่สามก็ผ่านนะครับ สิ่งเหล่านี้คือ คือเราเชื่อนะครับเราเชื่อยังไงเราก็สะสมอย่างนั้นถูกต้องไหมครับเพื่อนๆเพื่อความสบายใจ เพื่อนๆชอบ สายห้างก็ก็พยายามศึกษาค้นคว้าแสวงหาตามสายห้าง หรือพวกเซียนพระที่เขาเปลี่ยนมือการขายพระเขาแบบไหนที่ขายได้เช่าได้ เราก็ต้องแสวงหาแบบนั้นถูกต้องไหมครับสายอนุรักษ์ เราเชื่อว่าสายอนุรักษ์ต้องมาแบบนี้อย่างนี้ อย่างนั้นพิสูจน์แบบนี้เราก็แสวงหา อย่างพ่อใหญ่มหานี่ก็สายอนุรักษ์ก็แสวงหา ก็มาแบบนี้นะครับก็พยายามศึกษาค้นคว้าเท่าที่ตัวเองจะมีโอกาสอำนวยมีเวลาที่หาได้ก็พยายามมองนะครับ คือเรา มันเป็นความรู้ของเราเป็นความ ที่เราอยากจะเจอ เป็นความที่เราต้องอยากจะสัมผัส ตามสิ่งที่เราได้ศึกษาร่ำเรียนมามันก็เป็นของธรรมดานะครับเพื่อนๆ เป็นของธรรมดาอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆถูกอกถูกใจ นะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆเราแชร์ประสบการณ์กัน อย่างน้อยๆพวกเราก็ไม่มีใครเกิดทันเจ้าพระคุณสมเด็จ ถูกต้องไหมครับไม่มีใครเกิดทันในยุคนั้นเพียงแค่ว่า เราศึกษา วัฒนธรรม แล้วก็ประเพณีความเชื่อความศรัทธาของคนในยุคนั้นนะครับแล้วเราก็มา สะสมตามตำราของเราที่ได้ร่ำเรียนมานะครับ เพื่อนๆดูแล้วถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ